กับปลั๊กไฟ ของเดิมนะครับ เนื่องจากว่ามันหมดสภาพแล้ว เราก็ได้ดัดแปลงโดยการเอาท่อยางนะครับมาทำ เสร็จแล้วก็ เจาะรู นี่ครับรูเดิมมันก็มีอยู่นะครับ บางรูแล้วก็เปลี่ยนใหม่ นะครับเราก็ดัดแปลงทำนะครับ ส่วนตัวปลั๊กไฟนะครับ เราก็ไปซื้อของใหม่มานะครับที่มีอยู่ในท้องตลาด เสร็จแล้วเราก็มายึด ใส่ใหม่นะครับ ให้มันแน่น ที่เข้ากับช่องด้านหน้านี่ครับ ช่องด้านหน้า เราก็ใช้แผ่นเดิมนะครับสภาพก็ยังพอใช้ได้อยู่ ครับ เวลาเรา ประกบนะครับก็คง นี่ครับก็เอาใส่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ครับ ใส่ในลักษณะนี้ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ปลั๊กไฟที่มีสายไฟแล้วก็ม้วนเก็บนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ เวลาดึงออก ก็ออกในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับดัดแปลง ถ้าเรามีของอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะดัดแปลงใช้งานของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับ นี่ครับอันนี้แท่นเดิมของ
แท่นเดิมนะแท่นเดิม
ปลั๊กไฟ ความยาวมันกี่เมตรไม่รู้นะนี่ฮะ
ความยาวมันแล้วแต่ ก็ประมาณ10 เมตร20 เมตรอ่ะ
ครับ
20 เมตร
เสร็จแล้วนี่ตัวนี้ใส่ในรูของมัน เฮ้ย นี่ครับ รูเดิมของมัน
ใส่ไม่ได้อะไรของนู้นเข้าของนู้นเข้า เข้าอีกด้านนึง ต้องเอาตรงนู้นก่อนเข้าก่อน
อ๋อตัวนี้เหรออ๋อ แล้วพรุ่งนี้ใครทำ
ตรงนี้ก็ทำ
ครับวันนี้ ท่อที่เขาใช้ในการวาง สายไฟ นะครับที่เราเก็บมาได้แล้วก็เอาไว้มาทำประโยชน์นะครับ ที่เราจะไปทำปลั๊กไฟ ที่เป็นลักษณะม้วนนี่นะครับ ขอให้มีอุปกรณ์แล้วก็มีแนวความคิดนะครับเราก็สามารถที่จะทำของใช้ได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมปลั๊กไฟแบบม้วนนะครับเนื่องจากว่าเขาหมดสภาพการใช้งานนะครับ ให้พลาสติกที่ม้วนสายไฟนะครับแตก ผุ ไม่สามารถ ม้วนสายไฟได้นะครับตอนนี้เราก็ดัดแปลง โดยนาตุ๋ยของเรานะครับเป็นคนดัดแปลงหา อันนี้มันเป็นท่อ ใส่สายไฟเนาะนาตุ๋ยเนาะ
น่าจะสายไฟ
ครับ เราก็เอามา ตัดแล้วก็ ใช้สกรูนะครับ ขันยึดติดแน่น ส่วนสายไฟก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ส่วนตัวโครงเหล็ก ที่จะพันม้วนสายไฟนะครับก็ยังโครงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาส่วน นี้ใส่เข้าไปดู ในโครงเหล็กนี้นะครับ แต่ส่วน ฝาอีกด้านหนึ่งนะครับที่จะใส่ปลั๊กไฟนะครับนี่ครับน้าตุ้ยกำลัง ดัดแปลงอยู่นะครับ เนื่องจากของเก่าก็กรอบหมดสภาพไปแล้ว ตัวเหล็กตัวนี้อันเก่าของมันเนาะ หรือว่าอันใหม่
เก่าไม่มี
ไม่มีวะ เพราะอันเก่าไม่มีใช่ไหม
หายไปไหน
ครับ เราก็ดัดแปลง ใช้งานให้มันได้นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้แผ่นเหล็ก ยึด ตัวปลั๊กไฟไว้ มันมีปลั๊กไฟทั้งหมด4ตัวนะครับ นี่ครับวัสดุที่เรามีอยู่ในบ้านหรือว่า ที่ไหนก็ได้นะครับเราสามารถที่จะนำมาดัดแปลงแล้วก็ทำใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ต่อปลั๊กไฟ4ตัว อันนี้ต่อสาย แล้วก็ใช้เหล็กในการยึด เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต่อวงจรของ สายไฟนะครับ เพื่อที่จะให้มันเชื่อมต่อกันทั้ง4ตัวเลยนะครับ
นอนกันละ
ครับตอนนี้เราก็จะต่อสายไฟนะครับ ก็กับตัวปลั๊ก ตัวหลักก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราต่อวงจร เชื่อมต่อกันระหว่างปลั๊ก ทั้ง 4 ตัว นะครับ แล้วเราก็ใช้ สายเมน ที่จะต่อเข้าในปลั๊ก 1 ตัวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบ แผ่นตัวปลั๊กนี้เข้ากับตัว ในชุดของมันนะครับ ชุดม้วนสายไฟเข้า ช่องด้านหน้า เราก็ใช้แผ่นเดิมนะครับ สภาพก็ยังพอใช้ได้อยู่กบนะครับ ก็คง นี่ครับก็เอาใส่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ครับ ใส่ในลักษณะนี้เลย ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ปลั๊กไฟที่มีสายไฟแล้วก็ม้วน เก็บนะครับ